สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กูกินตรงไหนน้อยหนึ่ง
สบายดีสุขุสุขคนชิวมองชิวบอน
มาไหม
พ่อพ่อกับน้องแทนคือเก่า
โต
กินสมมังม่วงเด้อพี่น้อง ผู้ไปนั่งทั้งพี่ผู้
มาพี่ไว้
ผู้
มาเพ่
โคตรโคตรสุกม่วงอะ
ผักมะลิ
อืม
สบาย
สบาย
สบายดีพี่น้อง
ดีพ่อแม่
ดีพ่อแม่
นะแม่
พี่น้อง
พี่น้อง
กินส้มมะม่วงมันนี่
สวัสดี
อ่ะยับเข้ายับเข้า
กูเว่าใส่กล้องเจ้ายิกยิกยิก
ว่าดังๆหน่อยติ
อ่า
ยับเข้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
สุทุกคน
อืม
มันคือ
สมอะไร
สบายดีป้าลุง
บอกไง
เอา
สบายดีป้าลุง
อืม
อืม
มาเลิกกินสมน้ำหนองไหม
แม่จะกินสมกับน้องไหม
จะน้อยเขาก็ จะน้อยเขาก็สิว่าภาพให้ล้านภาพน่ะบ่ได้ให้ล้านพี่น้องเอ้ยภาพแนวนี้
อืม
ต่อไปภาพสิให้น้องแทนพุ่นแหละพุ่น
เออ
อืม
นี่
อืม
อืม น้ำเกลือน้ำลูก
อีพ่อน่ะฮอดบ่เห็น
นับมาพี่พอ
อ๋อครับ
กูก็จะใกล้ใกล้กูแทนที่เตเขาโตน่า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 
สมผักอะไรเนาะ
ช่องหน่วยหาพัน
พอน พอน้องแท่นซื้อมื้อเช้านี่พี่น้องมังม่วงหมื่นหนึ่งอย่าพากินเบิดปลาพอน้องแท่นเด้อพอน้องแท่นยังไปหาเงิน
ปลาตัวสี่สิบบาท
เออบ่ได้ฮอดสี่สิบบาทงั้นสี่สิบบาทกับสิบสองพัน
กินได้แล้วเรื่อง
อย่าท่อนผัวพามกับน้องแท่นนะ
ไว้
เขาบ่ทันได้กิน
มันแซ่บ
พอแล้วนะ พอมันสมแห้งนะอย่าให้ร้านกินนะ
กินไหม
มากินจมเด้อ
โชว์พุ่งขี้โพให้ยังลูกอืม
ฮะพอพอ
เฮ็ดปวกน่ะออกหลาย
ไปออกห้องไป ไปรถไปหารถ
อยู่บ้านนะคะอีพ่อว่าเมื่อไหร่ก็เข้าได้
ไปเยี่ยงรถชูนะ
ยำออกพอสิเขากินนี่คันจะบ่กินนะเออ
อยู่บ้านนะให้ไปหาก็ได้ให้ไปหาก็ได้
ปิดดู ปิดละหนาวหนาว
เฮ็ดปวก
กินได้ไปทางสีเสียว
หนาวนะลูกเนาะ
ยังก็แม่
เอานะนะอันนี้อันยาหนุคดลูกนะนะนะอืมอืม
มาพี่น้องมา
อืม
ใครไปหาก็ได้
อย่าเด้อ
ไปปวกนะ
อย่ามันอย่าจะฆ่ากันเด้อ
คดเด้อลูกเด้อ เอาง่ายเลย
ไปกินง่ายๆเด้อ
อืมอืมมาไป
ออกแต่บ้านเฮาเบาเลยว่ะ
อืมเอาเนาะอืม
มันมันหนัก
บ่ได้พาไปน้ำแรง
อืม อืมอืม
เขาท่านมากินนะ
อืม
ว่าจะบอกง่วงนะ
อันนี้แม่นให้แม่น้องแทน
ว้าย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่ใช่ขาขนมนะมาปั้นนะ
เดี๋ยว
แม่น้องแทนวะแม่นให้แม่น้องแทนอัน
เราบ่าวได้นะพี่น้อง
เท่าไหร่ผัวพามกับน้องแทนไปเลยพี่น้องผัวพามน่ะบ่กิน
มาเด้อแท้
อีแม่มาเด้อแม่แซ่บแซ่บแม่
จะเห็นหยังเฮ้ย
อ้ายตายตาย
หึยังลูกเอาง่ายนะสู้หน่อยหนึ่ง
บ่นะ
เอามามามาสิเลาะหมานี่
สวยมากแหละ
พอแล้วอย่าลากินได้เลยตัว
นี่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 
อืมก็ยังพอน้องแทนท่านได้มา
นี่มาค่ะ
เขากินเขาวอิ่ม
สบายดีปะลุงในตี้เฮยก่อนสิกินกะ
อืม
เอาต้มเพิ่มนะ
สวัสดีป้าลุง
เอาต้มเพิ่มนะไหมอ่ะ
กินอัน อันยังเกาะ
ถือเด็กมาได้เงิน
เอาต้มเพิ่มนะ
ตกกินหยังกันนะ
กินสม
ได้เรื่องเงินเหลือเลขนะ
ได้
ไปซื้อหมวกมากินไว้
มันสมโพธิอันนี้เอาให้ปักแทกเอา ได้แล้วนี่
เอาแต่เก่าคือบ่กินปลาแดก
มันมันบ่แซ่บมันบ่มีข้าวคั่วมันบ่มีพริกนะ
เว้ย อืม
เอา
นั่งกินดี
อืมเขาก็ใช้กินมาทำเพิ่มนะขนาดที่ผสมเขาได้
เวียนให้ผู้เจ้ามันก่อน อืม เออพอ
ใครบ่จับมัน
อยู่กับโตกได้จ้ะ
ในกระตุกด้วยค่ะ
งั้นเร็ว
ใครบ่จับมันนะ
อ้ายเจ้าเหรอ
มันซื้อทั้งว่าหมื่นหนึ่ง
หืมจะมาจีบ
เงินหนึ่งมันสี่สิบพันกี่เลย
บ่ซื้อพันนี้
มันนึง
พี่น้องเอ้ยยามนี้ก็ยังมีหมกม่วงบ้านเฮา
ซื้อใช้เงินตะคงบอก
จักแล้ว อันนี้กับหู้กัน
แล้วก็แล้วเอามาขายนะ
จะหูบ่
โล
ทาน
ตลาดนัด
สิบพัน
ไม่เที่ยว
บักตา
โลสิบพัน
มันมีเฟซบักตาบัก
มักตามักตานี่เมเตียนี่
อืม
มีแต่น้องมัน
อืมเสร็จบอกมาในเด้อมื้ออื่นมันมาหา
ก็เลยเอาไหมได้มาเขาว่าท่านได้กิน
หนาวกว่าหนาว
เดี๋ยวจะมาเก็บท้องอืม
มันมาขายตลาดมื้ออื่นมาฮอนเฮือนไอ้นอนถามบ่ลงมา
มีเพื่อแล้วเข้ามาหา
นี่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 ผู้ผู้ผู้
ถือเผื่อหน่อยเด้อ
เป็ดอานาในคอ
เห็นแล้วเขาจี มาใส่นม
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
เป็นหยังเด่น
เห็นเขาจี
สีหวานนะ
แนมแต่เฮิงแล้ว
กะกะ
สีหวานนะ
กะ
บ้านก็กิน
เป็ดอะกะในคอ
เขาจะใช้นมอย่างเดียว
คนเทิง
เออ
อืม
เอา
ไปตัดตัดหมดเอาไปเสือเอาไปจิบเสือมาผ่า
เฮ้ยกูก็อยากขึ้นเพื่อนเด้กูอยากนอนอยู่เตียงกูเด้
จับ
น้าแตกเหรอ
ขึ้นเอาเด้ขึ้นเอาเด้
บ่อยากเฮือนหายนอนอยู่เที่ยงจะบอกอะไร
มะม่วง
อย่างนะถ้ามันสั้นๆโอ้โตเต็มครับ
อย่าพี่น้องอย่าน้องแม่น้องแทนบ่อิ่ม
บื้ออื่นให้พ่อแก้มซื้ออีกก่อน
ชอบมือเหรอนะ
ให้ให้อยากซื้อมาใหายเด้อสองคง
เออเออให้ซื้อละครับ
ทงเดียว มันอยู่ในทงเดียวสี่หมาก
บอก
ซื้อละแท็กเลย
โอ้
เอาทงเดียวเหรอ
มะม่วงยังคือบูจักบ่เนี่ยมะม่วงแบบบ่เคยตาย
เอาเบิร์ดแล้ว ป้าต้นน่ะป้าเบิร์ดละป้าเออ
มาลังหมูนั่นน่ะแหละ
อืม
มันเป็นถูกฤดูมะม่วง
เงี้ยได้ไป
อืม
มามามาเฮ้ยมาเอาข่าวมาป้อนร้านดู
เห็ดแบบ
เด้ยังอยู่ทางพี่อ้ายมึงนี่ฮัม
พี่ บ่แล้ว
บ่
เพิ่นบ่กินเพิ่นล่ะเพิ่นจะกินแก่นมัน
บ่ ไปกินอย่างไปหลักมังม่วงแล้วคุ้มมุ่นกับกินนั่นนี่นะมันจะแซ่บมันนะ
ไผแค่เอากินน่ะแซ่บเด้
มังม่วงคุ้มแล้ว
จักจักอีจักอีแค่นี้นี่นี่นี่กอเอ๋ยกอไก่กอไก่
พอแล้วเด้อบ่ไข่
ในบ้าน พ่อครูของเอาพ่อครู
อ๋อหลับจำเพื่อนเรื่องบ่ท่านกระโดดเพื่อนโลด
หน้าเขายังเต็มถุงเด้อโอ้ยเศร้าซะแน่กว่าพนเอ้ยมื้ออื่นแดดให้ผู้ขาแน่กว่า
ยังหึง
เฮ้ยข้าวเฮามันน่ะหมากมันน่ะแห้งแล้วได้เฮ้ยทอแต่ว่าเพื่องมันเท่าน่ะ
แหน่หมากมันน่ะ
เออ
หมามือเกาะเรื่อง
เกี่ยวยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกู้โลด
แล้วทางใหญ่ทางกรอบเบิด
อืม
ไอ้รูปทางใหญ่อะ
แต่ผักคล้ายนะเนาะแต่ผักคล้ายมันกระเต็กทั้งเพื่องทั้งอันอันนั้นมากหมดแล้ว
ก็คันตอนหน้าภาษาที่เป็นยังลงก็มีลงทางไง
แล้วเป็นบทเซ็งนี่มันสิยุดโรงเรียนก็เหมือน
แบบนี้
อะไรดีวะ
เสียงประวัติศาสตร์
แหะน้ำมันเบิดเอาไว้ให้อ้ายอันนี้นะ
เอาเลยพี่เอ็มอันนี้เป็นอย่างของแท้อืม
เอ้าพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งหยังบัดนี้บักม่วงก็เบิดเลย
พอจะ
เบิ่งคนพี่น้องเบิ่งคนนั่งเผากระตุก
ไว้ไว้มึงมาเลยมึงมาเลยว้าย
ล่าเหรอเนาะ
เบิ่งแม่น้องแท่นนั่งกันเผากันกระซ้ำเกลือ
มาดูไปดูไปดู นี่นี่นี่
ทั้งแกนกับข้าวแหนเบิดเลย
เออเห็นแกนกับเขาเห็น
ว่าสิแหะน้ำมัน
เฮ้ยอย่าเด้เฮ้ย
น้องแท็กบ่ได้แหะซะ
น้องแท็กบอกให้กินน้ำดอกเออ
พอละ
เท่าพอว่าท่านในห่อฉันมีนะ
เอ้า
มานั่ง
เออ
แท็ก
อีแมง
แหะ
ต่อพี่น้องต่อน้องแทนบ่กิน
พอน้องแท่นมากินพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เฮาต่อเอง
มันจะเสื่อมกับมัน
ไม่ได้ซ่อนนะ
เฮ้ยมาเปิดแฟลชเป็นตูงแต่แต่
อย่าพาเปิดได้
ผูกบัวถอยน้องไงเด้อฮัม
เอาง่วงขึ้นมาบ่
เออ กูให้เขาขึ้นมา นี่เด้นี่นี่แกนี่ลูกนี่นี่
ปลาแดกกับปลาแดกแม่บุญล้ำ
มาเบิ่งแม่นี่นะไงไหมมาลูกมา
บ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นได้พี่น้องปลาแดกแม่บุญล้ำน่ะบ่ได้ใส่แต่ตำบักหุ่งก้อยแจ่วกินอีกพร้อม
ปลาแดกนะข้ามเห็ดไห้ก็ได้ฉันปลาแดกนะ
เอ้า
เขาเขาเขา
จะเอาแบบใดเอาแซ่บแบบบ่ได้กินก็ได้ เด้อต้มปลาแดกนี่สิถ้าบ่อยากให้ได้กินหนึ่งครับกระทินสองแล้วก็อันน่ะอิหยังเตยสามแล้วก็กกสิงไข่
เงอะเออ
โอ้
กัดตีนเฮาเหรอ
กัดโลดครับกัดโลดมันดึงส่งไปลงมาน่ะส่งคอมันอากินมามัมมันก็ กินมามัมมันก็ กินมามัมมันก็ โอ้ส่งงามหอมหอมส่งงาม อืมอืมอืมส่งงามพอมึงนะหอมโลด
แม่น่ะกินแล้วไปหาสารด้วยเสือนี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบ้านในกระโตกนะเอากลับมาพี่
เขาเก็บเนี่ยจะนั่นน่ะ
เอาตึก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 ดะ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 
มื้อนั้นน่ะบ่ได้อาบน้ำเลยแหละมื้อ
ติ้ง ติ้งติง
อากยาหนาวคนตกลิ้น
ติ้งติงติ้งติ้งสิน
เมื่อวานยังว่าอาบ
ติ้งติง ติ้งสินติ้งติ้งติ้งสินสินสินติ้งติ้ง
มันหนาวดิ
ไอ้บัวไอ้บัวแล้วแล้วแล้วเกี่ยวเขา
ขาย
ไอ้บัว
จากแล้วเฮ้ยตามมันมือนั้นมันก็ยังว่าเขาได้โอ้ยหมาไปใส่เลยเดี๋ยวไปได้อาบน้ำ
ฉันกินอ่างไม่ม่านก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บอะไรได้ด้นๆก็บ่ได้กินเถื่อม่วงๆมันเบิดงามมันแล้ว
ก็หนาไปจับเสือไปขาไปสั่นเลยมันกินกินมากินอยู่ไปจับมัน
เยอะมันใส่เก็บกัน
คนไปเสือพวกนี้ก็ไปเก็บกัน
แต่ว่าสิลงไปกับข้างงัวเขาสิเก็บมา
พวกนี้จะเก็บ
ลาเด้อพี่น้อง
ตอนแบบไปฟัง
คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน
ไปเป็น เจ้าเก็บมาอย่าง
สบายดี